จ้ะตอนแรก ได้ โอ บี ดี มาแล้ว มองขึ้นไป ตรงแผงฟิว แผงฟิวใต้พวงมาลัยมอง มองลอดขึ้นไป อ่านี่แผงฟิว ข้างๆแผงฟิว จะมีช่องพอร์ต โอ บี ดี ทู เอามาเสียบ เสียบเข้าไป อ่าจะมีไฟแดงติด ไฟแดงติดขึ้นมาแปลว่า ไฟจ่ายเขาแล้ว เราเราต้องไป connect พอเรา connect จับคู่มันในในโทรศัพท์ จะเป็นไฟเขียวขึ้น